กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านพี่น้องจ๋า มาดูอาหารเช้าของเรา ตอนนี้ประมาณ 9 โมง เพิ่งกลับจากขอนแก่นเมื่อวานนะ ก็กินอาหารเช้า ไข่ต้มพี่น้อง กินกับแม็กกี้ แล้วก็เหยาะพริกไทยหน่อยหนึ่ง ว่าสิต้มให้มันเป็นแบบยางหมากตูม มันเป็นสุกโพดนะ อันนี้หนึ่งลูกตอนเช้า จริงๆ ไปพบหมอเมื่อวานก็เขาก็บอกว่าอยากให้กินโปรตีนเยอะๆ นั่นแหละ โปรตีนเรามันยังไม่ถึง ผิงก็เลยสั่งโปรตีนแบบชงมา กิน กินอะไรครับ กะเพรา ราดข้าวกล่องหวาน แม่มองพี่น้องค่ะมา มีกะเพราไม่เผ็ดด้วยนะ ผัดให้ลูกค้าเหมือนกัน ไข่ต้มนัมเบอร์วันตลอดเลย ตักเอาเลย <laughs> เป็นกะเพราหมูสับ วันที่ 25 ก็ไปอีก ไข่แดง นัว ใส่พริกไทยนำ เหยาะใส่แม็กกี้ ที่แรกว่าสิกินกับน้ำจิ้มไก่ ไข่ต้มกับกะเพรา ไข่ต้ม ไข่ต้ม เมื่อคืนกินต้มปลา เคลียร์พริกออกหน่อย พริกเนี่ยกินนิดๆ หน่อยๆ ได้นะ เพราะว่ามันช่วยให้ระบาย ยังสังเกตที่โรงพยาบาลเวลาเขาเอาอาหารมาให้กินอย่างเงี้ย ถ้ามีเมนูพริกอะ ผิงจะถ่าย อร่อย อากาศร้อนพี่น้อง แดด ถ้าเป็นพวกตอนแรกอะ ผิงเคยกินข้าวต้ม พ่อหมอบอกว่า อาทิตย์แรกให้กินแบบเป็นเต้าหู้เป็นอะไร อาทิตย์ต่อไปให้เป็นโจ๊กข้าวต้ม ว่าซั่น หมอคนแรกว่า ผิงก็กินเป็นแบบ เป็นโจ๊กเป็นข้าวต้ม มันกินได้เยอะนะ มันกลืนง่าย เป็นน้ำๆ เนี่ยกลืนง่าย แต่ถ้าเป็นเนื้อสัตว์เนี่ย จุก กลืนยาก ไข่ถ้าต้มเป็นแบบยางมะตูมอ่ะ มันจะกลืนง่าย เห็นมันสุกโพด แต่ก็กินได้อร่อยเหมือนเดิม เพราะว่า ผมร่วง ถ้าโปรตีนไม่ถึงเนี่ย ผมมันร่วง ข้อเสียก็เยอะนะฮะ ผ่าจากกระเพาะ ไม่ใช่ว่ามีแต่ข้อดีนะ เผ็ดไปปลายลิ้น กะเพราผัดให้ลูกค้า ให้เด็กน้อย นัวดี เริ่มอิ่มแล้วนะ กินอีกสักคำ ชอบกะเพรา มือเลย จ้วง ลูกค้า VIP มากพี่น้อง ข้าวพี่กินยัง อิ่มแล้ว จุกแล้ว เอาบ่ได้ดอกติ
ยังมี เขามีขาว
โอ้ บักซอดอเอ้ย มาเด้อกินข้าว
ไป ที่ว่าได้วิดีโอคอล
เอ้ย บ่ว่าแล้ว คนรอ
เสีย
ฮะ โอ้ ท่านถามอยู่ เออ ว่าท่านถามอยู่ฮะ
อัดคลิป
อัดคลิป อัดคลิป เซฮาย FC นะ
บอลมี
เอาบ่ เอาบ่ มาลงเลี้ยวคือเขาว่ะ
เป็นบ่เปลี่ยนดอก ที่ว่าอีหยังเลย
เออ กำลังฮิต กำลังฮิต
เรียว ร้านน้ำไม่ไปอยู่
ร้านน้ำไปกรุงเทพฯ มื้อนี้ ไปธุระ
ธุระอิหยัง รถเจ้าเพิ่งนี่
ไปรถผู้บ่าวเด้
อัน ไอ้มานั่งอยู่มึงมื้อบ่
เดี๋ยว
นี่ยาว
เออ
ที่จังเคยเห็นโรงเรียน โรงเรียนเรื่องมั้ง
แม่น